เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายเกมรหัส ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทขึ้นไป เครดิตเยอะไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแท้ต้องยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับ skin Kirito นะครับ ล่าสุดโมเดลเปลี่ยนแล้ว <laughs> นะครับ โอเค อัพ skill สองนำดีกว่า รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ช่วงแรกมันจะ เอ่อ ไม่ ไม่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องมี ulti หรือว่าโหดๆก่อนเนาะ แล้วเราก็จะติดปีกนะฮะ มีปีกนะครับ Kirito มีปีกภาคสอง โอเค มีฟันธรรมดาไปก่อนนะฮะ ดราม่าจากกลุ่มเล็กน้อยนะครับ มีคนบอกมาว่า <laughs> ทำภาคหนึ่งมา โอ้โห เสียใจหมดเลยนะครับ คนที่ซื้อภาคหนึ่งไปเสียใจหมดเลย มาเลย โอ้โห ulti มีลูกการ์ตูนมาด้วย ปับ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 ตายไหม ตายไหมเนี่ย เออท่านผู้ชมดู ติดปีกมาแล้วฮะ นี่แหละเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์สุดของจริง เดี๋ยวเราก็จะตีแบบ โอ้โห ฟาดฟันเป็นดาบไซเบอร์เลยนะครับ มา โอเค เห็นไหม เออ สวยมาก อลังการมากฮะ ภาคสอง <laughs> โคตรเท่เลย
Been defeated.
เอาละฮะ
どんな秘奥義よりも強い。
โอ้โห สองตัวเลย ตรงนั้นก็มี Kirito เหมือนกัน มาดิครับ ไม่ได้แล้วนะ อาสึนะไม่มานะครับวันนี้ ไม่มีนะฮะในทีมโอเค เข้าไปเลยเพื่อน ulti cooldown เสร็จ พอดี โอ้โห อย่างเท่ <laughs> โอเมก้าปรับใหม่มาอย่างโหดเลย สวย เราไม่ต้องการที่จะกลับบ้าน ขอไปเอาเลือดนิดนึง ต้องบวกต่อครับ เลือดน้อยเกิน ช่วยแล้ว มาดิครับ โอเค ดีนะเรามีสตันยกนะครับ ในรัดเฉย โอเค ที่จริงการ combo ตี skill ที่หนึ่งนะครับ ครั้งสุดท้ายมันจะไปตีมันแบบเยือกน้ำแข็งนะฮะ เหมือนตีขี้ขาวครั้งสุดท้ายอะนะ มันจะแผ่นดินมันจะแยกออกเป็นน้ำแข็ง มันต้องบวกแล้วปะ แต่เยอะว่ะ ดูดเลือดเราไปอีก ไม่ต้องบอกต่อนะครับ ดันตลอดเลย ปล่อยป้อมตลอดเลยลูบู ปุ้ม จุบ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 หนีไปละ เร็วมาก โอเคเริ่มติดคีย์แล้วฮะ ตอนนี้เราออกเป็นของ damage นะครับ cri ออกเป็นโอนิอาร์มนะครับ แน่บวกด้วย บวกด้วย สองหนึ่งจะสู้ ไม่เป็นแรงอยู่เหมือนกัน โอเค โอเค โอ้โห ป้อมนี้ โรโบเขาชอบเนี่ย ไม่ทิ้งเลยนะฮะ ตายไปด้วย เฮ้ย สปีอย่างนี้ ความรู้สึกเมื่อเล่นคือ เหมือนเป็นเกมอื่นไปเลย เหมือนเกมอนิเมะมากขึ้น น่าจะไม่ทันนะ ตายไปเลย วิลล่า เอื้อ เพื่อนเราตายครับ ถอยเถอะ อย่าลุมเขาสิ ทำไมอะ ต้องลุมนะฮะ ไม่ลุมไม่ตายนะครับ ยิ่งทีมเราเนี่ยนะฮะ ปรับใหม่ สวย โอ้โห ฟันเป็นเยือกน้ำแข็ง ของ damage ต่อเลยนะ มี ulti แล้วเพื่อน บวกได้นะครับ ไปดิ โอ้โห ไม่ใช่ Butterfly ลืมไป ถ้า Butterfly นี้โดด โดดเข้าไปเลยนะ โดด ulti โดดเข้าไปเลย โอเค อือหือ เท่มาก จะจบแล้วเหรอเพื่อน ใจเย็นดิ คิดว่าถ้าเอามาฟาร์มน่าจะโหดกว่านี้นะ สำหรับตานี้ <laughs> ผมไม่ได้ฟาร์มนะ ไม่มีไม่มีโอกาสฟาร์ม โอเค เฮ้ย ไม่นะ หายไปหมด หายไปได้หมด โอ้โห เราไม่ได้ damage ได้ไงวันนี้ สวยเพื่อน วีล่ามีผลต่อเรามากตอนนี้ นี่แหละท่านผู้ชม ไม่มีบัตเตอร์ไฟก็คอมโบได้นะครับ <laughs> โอเค สวยจัด โอ้โห สี่ตัวต้องลุมตัวเดียวนะฮะ ดู ตาย <laughs> ตอนตายก็จะมีวิญญาณออกจากร่าง เอฟเฟกต์ <laughs> ulti เราไม่มีเพื่อน จะบวกอีกนะฮะ มา ตายสักตัวก็ยังดี เพื่อนก็ตายด้วย <laughs> ไม่น่าได้ เออ โอ้โห เพื่อนมันมาอีก ไม่รอด อ๋อผมก่อเกิดดีไหม ดีกว่านะครับ อาจจะดูกล้าๆกลัวๆนะครับ ตานี้ <laughs> โอ้โห เพื่อนจะจบละ เราไปฟัดข้างล่างดีกว่านะครับ สองตัว ก่อนจบเราต้องฆ่าให้ได้หนึ่งคิว ขอฟันหน่อย ตายหมดเลย โอเค <laughs> ชนะ โอ้โห ตานี้ แรงอยู่นะ สำหรับ เอ่อ Kirito นะครับ แต่มันไปเจอ Kirito เหมือนกันด้วยนะฮะ แล้วมันไม่ใช่แรงนะครับ ทำให้เล่นแบบแปลกๆนิดนึงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Kirito skin นะฮะ มาแล้วนะครับ ถือว่า skin มันเป็นรูปแบบอนิเมะมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้